โอ้โห ฝั่งนู้นยังโหดอะ7053คันเลยหัวทีมอะ
ก็นั่น
<laughs> อย่างน่ากลัว และหยองก็เลยเดียว
เออเดี๋ยวนี้มันเข้ามาหาก็ง่ายนะ กดไปที่ชื่อเพื่อนแล้วก็กดเลือกจอยมันก็เข้ามาเลย
ง่าย เข้าได้ไวขึ้น
เป็นเลย
แล้วมันเจอง่ายเลยนะเพื่อนนะแบบสมมติออนที่หลังผมก็ยังหาเจอนะเขาก็ขึ้นมาให้เห็นเลย
เออ
ผมไปรับ damage
ใครไปรับดำลงดำ หนีแล้วมีใครอยู่หรอกโดนบอมเละ หลบไม่โดนเล็งว่ะพี่ โดนเล็งแล้วพี่ไม่รู้อะไรเล็งผม เราเห็นแล้ว
ไปนะไปนะไปรับ damage ให้ ครับ
ไม่รอด
อาร์ตี้ระวังอาร์ตี้ผมโดนไปนัดหนึ่งแล้ว
แล้ว เป็นไร
ผมเห็นแล้วพี่อยู่ข้างหน้าผมอะ <laughs> อาร์ตี้แม่งลงบุ๋มเมื่อกี้นี่
ยิงผมเลยอ่ะ
เนี่ยมาอีกนัดละ
ยิงผมเลยสิ
อาร์ตี้มันโหลดไวอยู่พี่อาร์ตี้261
ยิง ยิงไป
เฮ้ยทำไมเซิร์ฟมันขึ้นส้มอะคะนี่
ผมเลยไอ้หนู
อ่ะมาแล้วเขียวแล้ว
ยิงผมไป
อุ้ยไอสี่โดนผมเป็นพัน 1,200
เดี๋ยวตัวละ จอดมาแกะอะไรวะ ไอ้ เฮ้ยไหนมา ผม ทำไมไม่ยิงผม ยิงไหมคุณหนู
เอาพี่หนุ่มจัดมันเลยไอ้เจ็ดพี่หนุ่ม
วิ่งไปถึงนั่นแหละโหลดก่อน
มันหนอยมันถอยไปแยะเมื่อกี้มันโผล่มา
ทำไมมันไม่ยิงผมอ่ะ
เอา เนี่ยก็อยากให้โดนยิงเอา
ทำไมไม่ยิงผม ยิงเซ่ เออคุณ
โอ้705มันยังเหลือครบทุกคันเลยวะนะ
ทำไมไม่ยิงผมอีกยิงดิยิงแล้วยิงดิโอ้ยิงไว้เนี่ย ยิงดิ เออ
เฮ้ยจันเกมฐานแตกว่ะฐานแตก
ไม่รู้ว่าเอาข้างหน้าก่อน เออ เออเออ
พี่หนุ่มฐานแตกว่ะพี่
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวจัดไอ้นี่ก่อน
ฐานแตก
ขอนะ
เสร็จละเสร็จละเสร็จละ
ไม่ทัน
เคลียร์เสร็จแล้ว
ทันไหมรถวิ่งเลย แต่
เหลือเฟือเหลือเฟือ
คุณแม็กสู้ๆไปเลย คุณแม่
กลับไปทันอยู่ไม่ไกลมาก
แล้ว ตามไปช่วย ไปโดนรถจับ
มากลับมาบักหำโอ้ย
กำลังวนไปช่วยแล้วคุณแม่
หลบก่อนมันโดนเล็งแล้ว เอาไฟไหม้ด้วยโอ้โหอาร์ตี้ลงอีก แก้วอะ
ไม่เห็นเลยแบบ เออนั่นแหละ
1,200รอโหลดสักครู่ อ๋อเฮียเสือกมองเห็นกูอีก หลบก่อน โอ้โหลูกกระสุนเฉียวหัวไปนิดนึง
มา อัดแก้มึง
โอ้ยผมโดน705อ่ะพี่705แม่งยิงผม ไอ้เหี้ยเลือดลดวูบเลย
ถุงทองอัดหน้าเลย
705มันอยู่ตรงนี้ นี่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 ตรงที่ผมติ๊กเนี่ย
เดี๋ยวตาม พยายามออกแล้ว
แผ่นเดียวด้วยไปเลย เรียนผมแล้ว เออ
โอ้กระเด้งว่ะ
ลืมใครวะเนี่ย
ผมไม่ได้ใช้ลูกทองนะผมใช้ลูกธรรมดา กระเด้ง เดี๋ยวใช้ลูกทอง705ไปแล้วเนี่ย ระยะนี้ จุย ยิงแท็กให้หน่อยอะไร
ขาดแล้ว
โอ้ยเบ้ จัดไปอ้าวลูกกระสุนเหินข้ามหัวอีกไอชิบหาย
เอ้ย
ใส่แท็กขาด
เท่
จันเกมถอยกลับมาก่อนถอยกลับมาก่อนจันเกม
ไม่ถอยแล้วมันลุยแล้ว
อย่าเข้าไปบู๊อย่าเข้าไปบู๊
มันบอกว่ายิงผมยิงผม
ไอ้ ทำมา ไอ้
สายพานมันเป็นรถที่เขารังเกียจกันนะรู้ป่ะ
โอ้คุณแมนไม่น่าทักเลยคือว่าเป็นหัวใจแล้วทักที่อย่าไปเกลียดอะไร